คุณป้ามาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
ตี 5:30 บางแค
ตี 3กว่า
อะไรไหม
อยากได้ตลอดแต่ว่ามันไม่ทัน มาไม่ทันแล้วเขาบอกว่าเขามาต่อคิวกันตั้งแต่ตี 3เราบอกโอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ไม่ไหว
แจ็คพอตพอดีเลย
วันนี้แจ็คพอตวันนี้ได้
ตื่นตี 4มาถึงนี่ประมาณตี 5
สวัสดีครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:30นะครับผมกับการมารอปาท่องโก๋การบินไทยปาท่องโก๋ที่เขาบอกว่าอร่อยและรอนานที่สุด คนบางคนมารอ ตั้งแต่ตี 3เพื่อจะมาได้กินเราจะมาดูครับว่าเราจะรอคิวกันนานแค่ไหนตอนนี้ 5:30นะครับตอนนี้ แล้วเราจะได้กินกันตอนกี่โมง ไปดูแถวครับไปต่อแถว โอเคครับตอนนี้ก็ตั้งแต่ตอนแรกที่เรามารอกันตรงแถวประมาณ 5:40ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณเกือบจะ40 นาทีเกือบครึ่งชั่วโมง40 นาที
ดูตรงไหนนะพี่ตอน
รอจนเบลอแล้วตอนนี้นาฬิกากี่โมง
นี้6:30แล้วพี่
6:30ร้านเปิดแล้วนะครับก็ราวๆสัก40 50 40 นาทีได้ตอนนี้ทุกคนจากที่นั่งกันอยู่ ก็ลุกขึ้นมายืนแล้วนะครับแถวเริ่มขยับแล้วมีคนได้ไปบ้างแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าเราใช้เวลารอไป40 นาทีแล้วอีกกี่นาทีเราถึงจะ ได้กิน ปาท่องโก๋ตอนนี้ก็มีแถวมาต่อเพิ่มนะครับหลังจากที่ผมมารอได้ราวๆ40 นาทีก็จะ นับคร่าวๆตามสายตาก็เกือบ20-30 คนได้จากที่รอเมื่อกี้นะครับผม ขอบคุณครับ ครับ คุณป้าเป็นคนสุดท้ายใช่ไหมผม
ใช่ค่ะ มาปิดเขาพอดีเพราะปกติจะเดินออกกำลังกายแถวนี้ แล้วพอดีมาถึงแล้วเขาก็บอกว่ามันจะหมดแล้วก็เลยต่อคิว ปรากฏว่า2ถุงสุดท้ายค่ะ
วันนี้ได้แค่2 ถุง
ใช่
แล้วปกติแหละครับมาซื้อมา
วันนี้โชคดี
ครับผมอันนี้ก็คือเป็นการชิมครั้งแรกเลยไหมครับหรือว่าไง
ค่ะ ใช่ค่ะเราจะซื้อไปฝากลูกสาวลูกสาวชอบค่ะได้แล้ว อันนี้ได้แล้วนะคะ เนี่ย วันนี้สมใจมากเลยค่ะ รอมาหลายวันแล้ว ขอบคุณมากค่ะ
มาบ่อยไหม
มาทุกวันครับพอดีที่นี่เขามีที่เดียวที่มันเป็นสังขยามันม่วง สาขาอื่นมันไกลมีเหมือนกันดอนเมืองแล้วก็วิภาวดี ใช่รอมาก็รอประมาณ1 ชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่ง มาก็ประมาณ3แล้วก็เขาฝากซื้ออีกประมาณ4 ถึง 7ถุงการบินไทยของเขานี่เขาจะใช้แป้งเค้กที่เดียวก็นิ่มก็ยังกินได้ ไม่เหนียว
เรามาลองทดสอบ texture ของปาท่องโก๋แล้วก็เมื่อจิ้มกับ dipping ของสังขยามันม่วงดูนะครับว่ารสชาติจะออกมาเป็นอย่างไรครับลองดูครับ
ระหว่างที่ชิมที่พูดคุยอะไรไหมว่ารสชาติต่าง
ครับ ในความรู้สึกนะครับก็คือปาท่องโก๋ยังมีความกรอบนอกนุ่มในอยู่นะครับแล้วก็รสชาติของสังขยามันม่วงเนี่ยก็จะหวานอ่อนๆแล้วก็จะหอมมันม่วงขึ้นมานะครับมีความหวานมันกำลังดี ครับผม
แป้งของปาท่องโก๋นี่พิเศษกว่าที่อื่นยังไงบ้างครับ
ครับโดยเป็นสูตรลับของการบินไทยนะครับแป้งของปาท่องโก๋เนี่ยเราใช้แป้งเค้กผสมกับแป้งอื่นๆอีกนะครับแล้วก็เทคนิคที่ดีที่สุดก็คือการนวดแป้ง เป็นการนวดด้วยมือเนี่ยนะครับเพื่อให้อากาศเข้าไปผสมกับยีสต์และให้ยีสต์ทำปฏิกิริยาขึ้นตัวในรูปของปาท่องโก๋นะเพราะฉะนั้นจึงจะเห็นว่าแป้งของเราเนี่ยด้านในจะนุ่มนะครับและด้านนอกเนี่ยก็จะมีความกรอบอร่อย รู้สึกยังไงบ้างครับ ครับ
แป้งที่เราต้องเตรียมวัตถุดิบนานไหมครับอะไร
คือตอนนี้วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะครับก็ยังไม่เพียงพอต่อการตอบรับของลูกค้าก็เพิ่มการผลิตอยู่ทุกวันทุกวันนะครับ แล้วก็คิดว่าจะปรับตัวในเร็วๆนี้เพิ่มขึ้นมาอีกว่าถ้าเราขยายจุดขายไปที่ต่างๆได้อีกเนี่ยก็จะทำให้ผู้บริโภคที่อยู่ในจุดที่ไกลๆและมาไม่ได้นะจุดนี้เนี่ยเข้าถึงเขาได้มากขึ้นครับ ซึ่งในสิ้นเดือนนี้คาดว่าจะเปิดที่สำนักงานขายหลานหลวงอีกที่หนึ่งเป็นปาท่องโก๋เหมือนกันครับผม
โอเคครับฝากหน่อยครับผม
ครับผมก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่าใครอยู่บริเวณใกล้เคียงกับสีลมนะครับก็ยินดีนะครับทางการบินไทยยินดีที่จะให้บริการปาท่องโก๋กับสังขยามันม่วงนะครับอย่ามาลอง รับชิมกันนะครับว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะครับก็ขอฝากด้วยครับขอบคุณมากครับ
คุ้มค่าแน่นอน2 ชั่วโมงก็รอได้
ขอบคุณครับ